ผู้ป่วยปรารถนาการปลอบประโลมและนมสดตราหมีของสวิสเพื่อฟื้นคืนสุขภาพ
ทุกคนชื่นชมที่ผมแนะนำให้ดื่มนมสดตราหมีเมื่อป่วยไข้
เพราะนมสดตราหมีช่วยให้อนามัยสมบูรณ์ทุกบ้านจึงดื่มแต่นมสดตราหมีนมสดตราหมีดื่มได้ดีทั้งครอบครัวและโปรดจำไว้ว่านมสดตราหมีไม่ใช่จะมีประโยชน์เฉพาะผู้เจ็บป่วยเท่านั้นยังมีค่าเลิศล้ำสำหรับทุกท่านด้วยอย่าลืมนมสดตราหมีดีที่สุด ร้อนเหลือเหงื่อไหลขอแนะนำให้ใช้แป้งหอมกลิกลีฮีททาแล้วเย็นสบายหายผื่นคัน แป้งหอมเด็กเซนลุกโรยตัวเด็กทุกวันหลังอาบน้ำป้องกันและรักษาผดผื่นคันแป้งหอมเด็กเซนลุกบริสุทธิ์สะอาดไม่ระคายเคืองต่อผิวเด็กคุณลูกสุขกายคุณแม่สบายใจ แป้งหอมกลิกลีฮีทสำหรับผู้ใหญ่มีรูปงูเป็นเครื่องหมายแป้งหอมเด็กเซนลุกสำหรับเด็กมีรูปเด็กเป็นเครื่องหมายทั้งสองชนิดผลิตโดยบริษัทห้างทยางกฤษตรางูจำกัดราคายาวรีบหาซื้อที่วันนี้ถ้าใช้ไม่ได้ผลจริงยินดีคืนเงินให้ทันที
ไทยรัฐมายัง
ไทยรัฐมายัง
ไทยรัฐมาแล้วครับ
เริ่มวันใหม่ เริ่มชีวิตใหม่ด้วยไทยรัฐหนังสือพิมพ์รายวันที่จำนวนจำหน่ายไม่มีใครทาบติด ทุกวันไทยรัฐนำข่าวด่วนบทความดีสารคดีมีประโยชน์สู่สายตาผู้อ่านนับล้านล้านทั่วประเทศไทยใครๆก็อ่านไทยรัฐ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 
ถ้าใช้รถโฟล์กตั้งแต่แรกป่านนี้ดิฉันก็รวยแล้ว ดิฉันคิดถูกเหลือเกินค่ะที่ซื้อโฟล์ก นักแสดงอย่างดิฉันงานหนักยังไงคุณก็ทราบพอเสร็จจากออกทีวีก็ต้องรีบไปถ่ายหนัง แถมยังธุระปะปังอะไรอีกร้อยแปด ออกหัวเมืองบ่อยๆ ถนนโนนแคนยังไงยังไงก็ต้องไป นึกแล้วก็สงสารรถ ถ้าไม่ใช่รถโฟล์กคงแย่ โฟล์กของดิฉันใช้มา1 ปีวิ่งตั้ง40,000 กิโลเสียค่าซ่อมไปเท่าไหร่ทราบไหมคะ700 บาท ไม่เคยเห็นรถอะไรประหยัดได้อย่างนี้น้ำมันก็ไม่เปลือง สำคัญที่สุดโฟล์กไม่เคยทำให้เสียงานเพราะมัวแต่แก้รถเลยผิดนัด ดินฟ้าอากาศยังไงโฟล์กไปได้แจ๋วค่ะ แล้วคุณล่ะคะทำไมไม่รีบเปลี่ยนมาใช้รถโฟล์กเต่าทองอย่างดิฉัน
เอารถที่คุณกำลังใช้อยู่มาแลกก็ได้ครับประชายนให้ความสะดวกทุกประการ
ใหม่สุดจากเฟรเซอร์ น้ำเขียวเฟรเซอร์รสเลิศล้ำนำหรรษาเพิ่งมาใหม่เขียวไฉไลชวนดื่มลืมอื่นสิ้นดื่มน้ำเขียวเฟรเซอร์ทุกวันนี้
สวัสดีครับคุณ ผมมาจากเฟดเดอร์ครับ ผมมีอะไรพิเศษจะบอกพวกคุณ นี่คือเครื่องปรับอากาศเฟดเดอร์ เฟดเดอร์เสนอราคาต่ำสุดในบรรดาเครื่องปรับอากาศอเมริกัน รับประกัน2 ปีเต็ม คุณจ่ายเงินเพียงเดือนละ386 บาท โดยไม่มีเงินดาวน์ มีบริการตรวจซ่อมฟรีตลอด 24 ชั่วโมงทุกเดือน ตลอด 2 ปีเต็ม นี่แหละครับทำไมผมจึงล้ำหน้ากว่าใคร เงินของท่านมีค่ามากกว่าที่เฟดเดอร์
ใช่มาฟูผู้พิชิตยุง มาฟูฉีดฟูที่ใด ยุงแมลงชนิดไหนตายสิ้นที่นั่น มาฟูเป็นผลิตภัณฑ์ของไบเออร์แห่งเยอรมนี
ผมมาจากเฟดเดอร์ครับ คุณรู้ไหมครับทำไมเฟดเดอร์จึงล้ำหน้ากว่าใคร ดูนี่สิครับ คุณจ่ายเงินเพียงเดือนละ386 บาท ก็เป็นเจ้าของเครื่องปรับอากาศเฟดเดอร์ได้แล้ว เงินดาวน์ก็ไม่ต้องเสีย บริการตลอด 24 ชั่วโมง 2 ปีเต็ม เห็นไหมครับ คุณจะเป็นเจ้าของเฟดเดอร์ได้ในราคาเงินสดที่ต่ำสุด เงินของคุณมีค่ามากกว่าที่เฟดเดอร์ โทรไปที่ 5181 โทร1ถึง30 ก่อนที่จะสายเกินไป
ไปทุกแห่งหนใด ไปถึงที่ไหนไหนท่านอยู่ไม่ไกลจากเครื่องหมายตราดาว ท่านจะขึ้นเหนือล่องใต้ขวางตะวันออกตะวันตกบริการคาลเทคให้ความสะดวกมีเรียงรายอยู่ตามเส้นทางทั่วประเทศยานยนต์ทุกชนิดทุกประเภทไม่ว่าเก่าหรือใหม่เดินทางใกล้หรือไกลเชื่อถือและนิยมใช้ผลิตภัณฑ์คาลเทคเช่นเบนซินซุปเปอร์ไฮให้กำลังเป็นเยี่ยมและน้ำมันเครื่อง RPM ซุปพรีมสีทับทิมรักษาเครื่องยนต์เป็นยอดช่วยให้ปลอดภัยในการเดินทางเชิญแวะรับบริการเมื่อท่านเห็นเครื่องหมายตราดาว ตราดาวเห็นเด่นทั่วไทยเดินทางใกล้หรือไกลไปถึงไหนไหนใช้คาลเทคซุปเปอร์ไฮ
แคลเซียมวิตามินซีแซนดอสบำรุงร่างกาย แต่ละเม็ดของแคลเซียมวิตามินซีแซนดอสห่อไว้ต่างหากไม่เสียง่าย แคลเซียมวิตามินซีแซนดอสเป็นวิตามินชนิดเม็ดฟู ละลายน้ำรสอร่อย แคลเซียมวิตามินซีแซนดอสวันละเม็ดบำรุงร่างกายเพิ่มแคลเซียมและอำนาจต้านทานโรค แคลเซียมวิตามินซีแซนดอสผลิตโดยแซนดอสสวิตเซอร์แลนด์ บริษัทดีแทมจำกัดผู้แทนจำหน่าย
หนูหล่อแสนซนเอาไม้แหย่หมีหมีโมโหกระโชกใส่โฮโฮโฮหนูหล่อตกใจหงายท้องตึงร้องไห้จ้าบอกว่าก้นพังก้นพังพ่อต้องเอาบริบูรณ์บามทาให้แล้วสอนว่าทีหลังอย่าซนทีหลังอย่าซนพ่อหนูหล่อบอกหกล้มช้ำชอกใช้บริบูรณ์บามอุ้ยปวดบวมเคล็ดขัดยอกพ่อหนูหล่อบอกใช้บริบูรณ์บามหนูหล่อจำขึ้นใจช้ำชอกแมลงมีพิษกัดต่อยทาบริบูรณ์บามบ่อยๆปลอดภัยปลอดภัยแมลงมีพิษกัดต่อยผื่นคันปวดบวมขัดเคล็ดยอกเมื่อยเส้นตึงใช้ขี้ผึ้งบริบูรณ์บาม
บรุกแลกยาระบายช็อกโกแลตรับประทานง่ายบรุกแลกใช้ได้ทุกเพศทุกวัยบรุกแลกยาระบายช็อกโกแลตผลิตภัณฑ์ของเวสต์มินสเตอร์แลบอราทอรีสประเทศอังกฤษ
จำผมได้ไหมผมมาจากเฟดเดอร์ไงล่ะครับผมยังคงล้ำหน้าคนอื่นอยู่ เหตุผลนั่นแหละครับเฟดเดอร์รับประกันนานถึง2 ปีมีบริการตรวจซ่อมฟรีทุกเดือน2 ปีเต็มและบริการตลอด24 ชั่วโมง คุณจ่ายเงินฟรี386 บาทต่อเดือนโดยไม่มีเงินดาวน์ เฟดเดอร์จึงล้ำหน้ากว่าใครเพราะเฟดเดอร์เข้าใจความต้องการของลูกค้าได้ดี เงินของท่านมีค่ามากกว่าที่เฟดเดอร์
ขอบคุณค่ะ
แล้วเนยตราดาวของโปรดของพี่เลยจ๊ะ
อ้อขอโทษลืมไปค่ะว่าคุณพี่น่ะขาดเนยตราดาวไม่ได้เลย
วิเศษนักเนยตราดาวอร่อยและก็มีประโยชน์ด้วยพี่ถึงได้ชอบ อร่อยมีประโยชน์ราคาถูกเนยตราดาว